บางคนบอกกูมี passion กูอยากทำรักในการทำกาแฟ และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจุดๆๆตีรัศมีไป 10 กิโลจังหวัดนี้เงียบกริบขับเคลื่อนด้วยอะไรข้าราชการก็ไม่มี
สิบ
มหาลัยก็ไม่มี เป็นเมืองรองที่ไม่มีการท่องเที่ยว ขับรถผ่านอย่างเดียว passion ไม่ได้ทำให้คุณรอดได้ มีที่อยู่แล้วและไม่รู้ว่าจะขายอะไร นั่นก็คือถามดีกว่าว่าคนแถวนั้นอยากได้อะไร ดูจากพฤติกรรมเขาดูวันธรรมดาดูวันเสาร์อาทิตย์ดูต้นเดือนกลางเดือนและปลายเดือนและหาโอกาสว่าจริงๆเขาต้องการอะไรกัน แล้วเราก็ค่อยดีไซน์เมนูออกมาแล้วไปขายพวกเขา แต่วิธีเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนทำแบรนด์เขารักกัน เพราะเหตุผลคือเรากำลังจะเลือกทำธุรกิจเพื่อตอบสนอง แต่เราไม่ได้ทำมาจาก passion ที่เรารัก ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดหนึ่งของคุณคือ
อื ม
เมื่อทำไปแล้วมันไม่ work คุณจะเลิกมันทันที เพราะคุณไม่ได้มีใจรักในตัว product
เอางี้ดีกว่าแล้วถ้าเกิดผมรักอะผมอยากทำกาแฟแล้วผมไม่ได้อยากเข้าที่เพราะผมมีบ้านอยู่ ผมเปิดร้านกาแฟที่บ้านผมได้ปะ
จริงๆทุกอย่างอ่ะมันเริ่มทำได้หมดการมี passion เป็นเรื่องที่ดี มันจะทำให้เราอ่ะไม่ท้อไม่เลิกกับความฝันที่เราอยู่ในใจ ดังนั้นเก็บเรื่องนี้ไว้ แต่ต้องมีสติ สติคือบางคนบอกกูมี passion กูอยากทำรักในการทำกาแฟ และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจุดๆๆตีรัศมีไป 10 กิโล จังหวัดนี้เงียบกริบขับเคลื่อนด้วยอะไรข้าราชการก็ไม่มี มหาลัยก็ไม่มี เป็นเมืองรองที่ไม่มีการท่องเที่ยว ขับรถผ่านอย่างเดียว passion ไม่ได้ทำให้คุณรอดได้ ดังนั้นคุณจะต้องมี business model ที่ดีพอ คุณจะต้องคิดเลย คุณจะขายอะไรให้ใครผ่านกระบวนการแบบไหน โครงสร้างธุรกิจมีอะไรบ้าง partnership จะต้องทำยังไง ต้องมีทั้งหมด พี่จะสนับสนุนทุกคนว่าเวลาทำร้านอาหารอยากให้มี passion หรือความหลงใหลกับสิ่งที่ทำมันจะทำให้คุณไม่เลิก เวลาคุณเจอปัญหา แต่ถ้าในเคสนี้กำลังจะเริ่มขอให้มีสติเยอะๆว่าจริงๆไอ้สิ่งที่เรารักมันควรไปอยู่ที่ไหน
ย้อนกลับมาที่ทำเลแล้วทำเลที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจร้านอาหารคือทำเลแบบไหนในมุมพี่ต่าย
ทำเลที่ดีที่สุดในธุรกิจร้านอาหาร ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องคิดเองนะ ก็เรียนรู้และได้ฟังจากหลาย ๆ คนมา เมื่อก่อนทำเลที่ดีที่สุดคือทำเลที่คนพลุกพล่านจอดรถง่าย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน แต่ในยุคปัจจุบันอีกครึ่งหนึ่งคือทำเลที่อยู่บนมือถือลูกค้า หมายความว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์ feed คอนเทนต์ได้ดี ลูกค้าก็จะติดตามคุณ และเมื่อเขาติดตามคุณเขาก็จะเห็นคอนเทนต์คุณอยู่สม่ำเสมอ สังเกตได้ง่าย ๆ เลยครับทั้งคนฟังที่ฟังกันอยู่ตอนนี้ บางครั้งเราไม่ได้อยากกินร้านอาหารร้านนี้ แต่สิ่งที่เราอยากกินอ่ะมันถูกสะสมไว้ในหัวเรื่อยๆ ถูก convince วันละเล็กวันละน้อย เห็นบ่อยๆ จากหลายๆแบรนด์และเห็นแบรนด์เราซ้ำๆ แล้วมันเกิดเป็นความอยาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นทำเลที่ดีที่สุดนะปัจจุบันมันต้อง on ทั้งสองแบบคือ onsite กับออนไลน์
อืม
บางคนบอกว่าไม่ได้มีเงินที่จะ onsite ที่ดี คุณก็ต้องทำออนไลน์ให้ดีที่สุด แต่ใครอยู่ทำเลบน onsite ที่ดีในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทำเลติดถนนใหญ่ทำเลอยู่ในชุมชนมีที่จอดรถ
อืม อืม
คุณก็จะประมาทกับการไม่ทำออนไลน์ก็ไม่ได้